โอเคครับผมก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ในช่องของกล้า KLA สำหรับ part นี้เราก็จะมาเปิดตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับผมเผื่อใครอยากจะเล่นตามนะฮะก็สามารถเล่นได้นะครับผมตอนนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ธันวาแล้วนะฮะใครไปดูฝนดาวตกบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างส่วนผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เห็นหรือเปล่านะโอเคงั้นก็ไปดูกันเลยฮะ Let's go อ่ะตอนนี้ก็ปรับตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะฮะ อันนี้ผมก็เอาเล่นเป็นคูณห้านะครับผมในเซิร์ฟเวอร์เวลาแบบเราฟาร์มของอะไรมันก็จะได้เป็นคูณห้านะครับ โอเคตามนี้ฮะส่วนอันสุดท้ายนี่คือเวลาเราจับที่แบบสัตว์ที่มันบินได้นะถ้าเราไม่ปรับตรงนี้เราไม่สามารถ up speed มันได้นะครับแต่ถ้าเราปรับตรงนี้ปุ๊บเราก็สามารถ up speed มันได้อ่าที่สองนะฮะ นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับผม เราก็ไปแบบเร็วๆเลย วันนี้นะฮะ อ่ามาถึงตรงนี้แล้ว อ่าตัวนี้คือเป็นของไดโนเสาร์ป่าครับเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะฮะ หรือใครจะลองปรับก็ได้แต่ว่ามันจะยากขึ้นนะครับ ต่อไปอะไรนะ Dino Stat per level เมื่อเราจับสัตว์มาเพื่อแล้วแรกมันจะคูณ damage ให้เป็นคูณสองครับน้ำหนักก็เป็นห้าสิบ ต่อมาคือ Dino Stat เอ้ยไม่ใช่ดิ Dino At per level ก็เอาเป็นคูณสองเหมือนกันนะครับน้ำหนักก็คูณห้าไป ตัวนี้เหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไร ก็ผมก็ลองปรับตามนี้นะฮะ ต่อไปก็เป็น player นะครับก็ตามนี้ อันนี้ก็เป็น อี เอฟ พี นะครับผมก็เอาตามนี้นะ เดี๋ยวก็มีอะไรละ ส่วน mod ที่มีก็ตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเลื่อนให้ดู โอเคครับผมโอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วครับผมสำหรับ part นี้แล้วก็สวัสดีฮะ